สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aim to Earn นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันนะครับในส่วนของตัวเกม Crypto Car นะครับหรือว่าอารมณ์ประมาณเป็นของทั้งกลุ่มตัว Crypto City นะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วล่าสุดเนี่ยทาง Developer เขามีการประกาศปรับอัปเดตในส่วนของตัว Reward เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าคลิปล่าสุดที่มีการพูดถึงตัวเกม Crypto Car ก็ประมาณหนึ่งแล้วเนาะก่อนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีการปรับเปลี่ยนอัปเดตทั้งในส่วนของค่าเสื่อมรถ ในส่วนของระบบของการถอนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขออกมาใหม่ๆ วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันนะครับว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็กระทบกับคนที่จะตัดสินใจเข้ามาเล่นยังไงบ้าง หรือว่าคนที่เล่นอยู่แล้วยังไงบ้างนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ต้องฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ที่จะคอยมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะครับ เป็นการรีวิวอัปเดตภาพรวมของตัวเกมให้เพื่อนๆฟังกันเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่จะตัดสินใจลงทุนอะไรยังไงตอนเนี้ยก็อย่าลืมทำการศึกษาแล้วก็คำนวณเพิ่มเติมให้ดีๆก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับ ก็มาที่เรื่องล่าสุดนะครับที่เขามีการประกาศกันออกมา ก็คือในส่วนของตัวที่เป็นอายุของอ่าอายุ nft นะครับ ก็คือจะมีขึ้นมาอยู่ตรงนี้เนาะในส่วนของตัว age nft ตรงนี้ มันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ถ้าเราเข้าไปดูในส่วนของตัว ทาง Twitter ของตัว Crypto City Metaverse นะครับเขามีประกาศว่าตัวรางวัล Reward ของเขาเนี่ยอารมณ์ประมาณว่ายิ่งอายุของตัว nft ของเราเนี่ยมันมีอายุมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ เราก็จะมีโอกาสได้รับ Reward น้อยลงตามวันที่เรา ถือตัว nft อันนั้นเอาไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้เขานับมาจาก สอง เงื่อนไข อันแรกก็คือในส่วนของการที่เรามิ้นตัวสุ่มกล่อง nft ข้างบนอันเนี้ย Unbox New Car เนี่ย ตรงนี้ออกมานะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือการหลังจากที่เราทำการซื้อรถมาจากตัว Marketplace ไม่ว่าไอตัวรถใน Marketplace เนี่ยมันจะมีอายุเท่าไหร่ เราซื้อเข้ามาในตัว อ ของเราเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะนับเป็นอายุ day one วันที่ หนึ่ง ใหม่เลยนะครับ ตรงนี้ อืม แต่ทีเนี้ยในส่วนของตัวที่มันเป็นรถเก่าเนี่ย มันก็จะมีตัว reward ผลตอบแทนกลับมาเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆ ตามจำนวนวันนะครับ อย่างเช่น ในปัจจุบันเนี่ยคือเขาวางในส่วนของตัว return อาร์ โอ ไอ อ่ะ return on investment นะครับ ระยะเวลาการคืนทุนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ หรือใครๆอาจจะเรียกว่าตามหลักการเนี่ยต้องเรียกว่าตัว payback period เนาะ อยู่ที่ ยี่สิบ วันนะครับ โดยที่ คำนวณที่ราคาคงที่เนาะ ก็คืออย่างถ้าตัว nft อายุรถของเราเนี่ยยังน้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ วันนะครับ เราจะได้อยู่ที่การเล่น หนึ่ง ครั้งของรถ common จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เหรียญนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ วันเนี่ยมันก็จะลดน้อยลง ค่าเฉลี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง เหรียญ ถ้า สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ วัน มันก็จะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหก เหรียญนะครับ มันก็จะไล่น้อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งมากกว่า แปดสิบ วันเนี่ยมันจะอยู่ที่เฉลี่ย ห้าจุดแปด โอเค แล้วในการเปลี่ยนแปลงอันเนี้ยมันเทียบกับ ระบบ เก่ายังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีทำตารางคำนวณเอาไว้ให้ ก็คืออ่ะเดี๋ยวไล่ตรงนี้ก่อนนะจำนวนวันนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบเนี่ยมันจะเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า อ่าเหรียญนะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเป็นตัวระบบเก่าเนี่ยมันจะเฉลี่ยอยู่ที่วันละสิบเจ็ด ถามว่าคำนวณยังไงนะครับก็อันนั้นอ่ะมันจะมีในส่วนที่ผมทำคลิปเอาไว้ก่อนหน้าที่มีการเก็บประวัติการเล่นเนาะแล้วมาทำคำนวณเฉลี่ยให้ดูกันอีกทีนึงแต่โดยระยะเวลาเฉลี่ยเดิมเนี่ยการลงทุนซื้อรถหนึ่งคันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณหกร้อยเหรียญนะครับแล้วระยะเวลาการคืนทุนมันอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าวันดังนั้นตัวอัตราเฉลี่ยที่เราได้ต่อวันมันอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดเหรียญ ก็ถ้าเกิดอย่างของเดิมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยประมาณสิบเจ็ดเหรียญคงที่เลยไม่ว่าเราจะเล่นอยู่ประมาณกี่วันนะครับ และทีนี้เนี่ยถ้าเรามานับจำนวนวันที่เราเล่นกันนะครับถ้ารวมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบเนี่ยด้วยระบบไอตัวอันใหม่เนี่ยมันจะได้อยู่ที่ประมาณห้าร้อยห้าสิบเหรียญนะครับในขณะที่ไอตัวรถไอของเก่าเนี่ยมันจะอยู่ที่สามร้อยสี่สิบเหรียญ อ่าซึ่งตรงเนี้ยแปลว่าถ้าเกิดตัวราคาเหรียญคงที่นะครับเราคำนวณที่ราคาเหรียญคงที่เราจะสามารถคืนทุนได้เนี่ยอยู่ที่ยี่สิบวันในขณะที่ถ้าเป็นระบบเก่าเนี่ยกว่าจะคืนทุนนะถ้ามองแค่ราคารถห้าร้อยห้าสิบเหรียญที่เขามีการปรับเป็นเกาะราคากล่องสุ่มปัจจุบันเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบสองวัน ถึงสามสิบสามวัน กว่าจะคืนทุนได้ถ้าเกิดเราคำนวณอายุขัยของรถเลยสมมุติเราเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับจนโอเครายได้ reward เราลดลงไปยังไงก็ตามเนี่ยเรายังเล่นอยู่ผมจะทำเอ่อมีบันทึกเปรียบเทียบก็คือถ้าสมมติเราเล่นอยู่ประมาณสามสิบวันเนี่ยตัวระบบใหม่เนี่ยจะเราจะได้อยู่ทั้งหมดเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเหรียญ นะครับสี่สิบวันก็จะอยู่เก้าร้อยสี่สิบหกถ้าเทียบกับของเก่าเนี่ยตัว reward แบบใหม่เนี่ยจะยังได้มากกว่า reward แบบเก่าอยู่นะครับโดยเฉลี่ยอ่ะจนกระทั่งอยู่ที่ประมาณแปดสิบวันตรงเนี้ยก็จะเป็น ประมาณประมาณเท่าๆกันกับการเล่นแบบเก่าเลยถึงจะเท่ากันตรงนี้แต่ถ้าหลังจากอายุแปดสิบวันไปแล้วเนี่ยก็ตัว reward ที่เราได้จากตัวรถใหม่เนี่ยมันจะน้อยกว่าการได้จาก reward ตัวรถเก่าแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดให้มองว่าจุดคุ้มทุนถ้าเทียบกับระบบเก่าระบบใหม่ตอนเนี้ยก็คือเล่นเล่นอยู่ไม่เกินแปดสิบวันตรงเนี้ยเราจะถือว่าได้ reward มากกว่าตัวระบบเก่าแต่ทีนี้เนี่ยในตอนปัจจุบันเนี่ยมันจะมีในเรื่องของตัวค่าเสื่อมรถเข้ามาด้วยนะครับก็คือตอนนี้มันมีทั้งสองระบบเนาะในส่วนของตัวอายุของ nft ด้วยหนึ่งเรื่องกับอีกเรื่องนึงคือตัวค่าซ่อมรถนะครับซึ่งตัวค่าซ่อมรถเนี่ยถ้าเป็นรถในระดับของตัว common ทั่วๆไปเนี่ยมันจะโดน อ่ะประกาศล่าสุดแล้วนะจะโดนค่าซ่อมอยู่ที่สี่สิบเหรียญ ต่อคันนะครับเอามาตกตรงไหนอ่ะเขามีการประกาศนะ เดี๋ยวหาแป๊บ อยู่ไหนวะ ก็ตรงนี้นะครับ หลังจากมีการเอาตัวระบบอายุ nft เข้ามาเนี่ย ไอตัวระบบค่าเสื่อมรถค่าซ่อมรถเนี่ย มันจะลดลงจากของเดิมที่เราต้องเสียอยู่ที่ หกสิบ ccar มาเป็น สี่สิบ ccar ต่อการซ่อม หนึ่ง ครั้ง ก็คือเราจะต้องเสียตัวค่าซ่อมเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ ccar ทุกๆ สิบห้า วันนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติเราเล่นยาวไปจนถึง หก เอ่อ เก้า หนึ่ง เก้าสิบ วันเนี่ย เราจะต้องเสียค่าซ่อมอยู่ทั้งหมดเนี่ย เอ่อ ต้องบอกว่าเสีย ห้า ครั้งสิ ใช่ไหม วันที่ สิบห้า สามสิบ เอ่อ สี่ห้า หกสิบ เอ่อ เจ็ดห้า โอเค ครบ เก้าสิบ วันเราไม่ได้ซ่อมแล้ว ดังนั้นตรงนี้เราจะต้องเสียค่าซ่อมทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ แปลว่า reward ต่อการเล่น เก้าสิบ วัน ถ้าเทียบกับแบบเก่ากับแบบใหม่เนี่ย ตัว reward แบบใหม่เนี่ยจะได้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญ ccar ในขณะที่แบบเก่าได้อยู่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญ แปลว่าโอเค มันก็มีความน้อยลงประมาณหนึ่งแหละ ก็ในการที่เขาเอาตัวอายุของตัว nft Age เข้ามา อายุ nft เข้ามาเกี่ยวเนี่ย ก็จะทำให้เกิดเขาเรียกว่าการหมุนเวียนของรถในตลาดมากขึ้นนะครับ ทำให้ผู้เล่นที่เล่นเก่ามามานานแล้วเนี่ย แทนที่เขาจะเอาตัวรถเนี่ยมาขุดเหรียญต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สุดสิ้นสุดเลยเนี่ย ก็จะต้องมีการโอเค เอาเงินลงทุนกลับมาลงทุนซ้ำในส่วนของตัว reward pool ของเขานะครับ แล้วก็ทำการโอเค อาจจะเป็นการขายรถไปก็ได้ แล้วก็ทำการสุ่มกล่องรถเออสุ่มรถใหม่ออกมา หรือเป็นการซื้อรถคันใหม่ออกมาจากในตัวตลาด Marketplace นะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มในส่วนของตัว reward pool นะครับ ในตัวเหรียญเอ่อเข้าไปในกองกลางของเขาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะว่าในล่าสุดก่อนที่เขาจะมีการปรับในส่วนของตัว nft Age มาเนี่ยเขามีเขาเรียกว่าการเพิ่มในส่วนของค่าธรรมเนียมการขายรถเข้าไปด้วยเนาะ อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างให้ ถ้าเกิดจะกดทำการกดขายรถอ่ะ กดขายรถ sell this car ไป อ่ะ ผมขาย หกร้อยแปดสิบ เหรียญเนี่ย จะต้องเสียในส่วนของค่าธรรมเนียมเนี่ยถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ccar เลย ก็จะได้เข้ากระเป๋ามาแค่ ห้าร้อยสิบ ccar แปลว่าโอเค ไม่ว่าเราจะตั้งราคาเท่าไหร่เข้าไปเนี่ย เราเข้าไปซื้อนะ เราเราจะต้องมีการเพิ่มเงินเข้าไปในส่วนของ reward pool เนี่ยมากขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ccar นะครับ เขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มในส่วนของตัวการหมุนเวียนในระบบตัว ecosystem ของตัวเกมเขาก็แล้วกัน ทำให้มี reward pool มากขึ้นนะครับ ผู้เล่นเก่าจะต้องมีการลงทุนซ้ำเพื่อให้ได้ผลตอบแทนกลับคืนมาอะไรประมาณนี้ แต่ถามว่าอย่างถ้าถ้ามองในระยะตรงเนี้ยถามว่าคุ้มไหมก็คือถ้าสมมติเนี่ยเรา เก้าสิบ วันนะครับครบไปเราได้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญแต่เราลงทุนนะครับ investment ลงทุนเรื่องเบื้องต้นเนี่ย อันนี้คำนวณที่ อ่า ราคาเหรียญคงที่นะ เราต้องลงทุนในการสุ่มกล่องรถเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบ แปลว่าเราได้ reward กลับมาเนี่ย margin ส่วนต่างอยู่ที่ เจ็ดร้อย เอ่อ เท่าไหร่วะ หกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญตรงนี้ เราจะเป็น อันนี้จะเป็นส่วนของกำไรของเรา และทีนี้ถ้าสมมุติเราขายตัว รถ คันนี้ไปที่ อย่างตะกี้ผมบอกว่าผมขายไปที่ หกร้อยแปดสิบ อ่า ccar เราโดนตัวค่า ค่า fee การขายเข้าไปเนี่ย ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เราจะได้เหรียญกลับมาอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ แปลว่า reward ทั้งหมดนะครับ เราจะได้เงินกลับมาเนี่ย อยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญ ccar โอเค โทษได้เท่ากับ เท่ากับตรงนี้นะ หนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าเกิดเราอยากจะลงทุนเล่นต่อ เอ้ย ถ้าเกิดเราจะเลิกเล่นในส่วนของตัว ccar เราก็ทำการขายตัวเหรียญของเราออกไปก็ได้ แลกเปลี่ยนเป็นเงิน ยู เอส ดอลลาร์ เอ้ย เป็น ยู เอส ดี ที เป็น บี ยู เอส ดี อะไรก็ว่าไป แล้วสมมติเราอยากจะลงทุนต่อเล่นอยู่ในตัวเกม cryptocar ต่อ เราทำการสุ่มกล่องรถใหม่เข้าไป New Car ก็จะต้องลงทุน อีก ห้าร้อยห้าสิบ เหรียญ แปลว่ากำไรทั้งหมดที่เราจะได้มาจากการเล่นไอ้เจ้าตัวรถคันเนี้ยเป็นระยะเวลา เก้าสิบ วันเนี่ย มันจะอยู่ที่ หกร้อยสามสิบ ccar อ่ะ เดี๋ยวใส่ให้เข้าใจ แป๊บนึง ซื้อรถคันใหม่ ห้าร้อยห้าสิบ profit กำไรอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลบ ห้าร้อยห้าสิบ ตรงนี้ กำไรอยู่ที่ หกร้อยสามสิบ ต่อระยะเวลา เก้าสิบ วัน ก็อาจจะต้องลองคำนวณกันดูว่าตรงนี้มันคุ้มกับการลงทุนของเราไหม ถ้าเกิดเหรียญมันลงไปอีกเนี่ย เราจะขาดทุนหรือเปล่าหรืออะไรยังไงไหมนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องไปลองดูคำนวณในส่วนของตรงนี้กันนะครับ และทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดถึงแม้เอ่อหกร้อย หกร้อยสามสิบ เอ่อ ccar เนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้เป็นจำนวนสุทธิที่เราจะได้นะครับ จากการถอนออกมา เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวค่าธรรมเนียมของการถอนที่เป็นในส่วนของอัตรา อ่า มันไม่ใช่อัตราก้าวหน้า มันเรียกว่าอัตราอะไรดี ลดลงแล้วกันนะ ก็คือในการต่อการถอนหนึ่งครั้งเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อน ในการถอนหนึ่งครั้งนะครับ มันจะมีในส่วนของตัวค่าธรรมเนียมการถอน โดยที่ถ้าเกิดสมมติเนี่ยเราถอนในส่วนของเอ่อเหรียญเนี่ยตั้งแต่จำนวน หนึ่งร้อย ถึง สามร้อย เหรียญ ccar เราจะโดน tax อยู่ทั้งหมดเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็คือเท่าไหร่ล่ะ สมมติ สามร้อย เราจะโดน tax อยู่ที่ สี่สิบห้า ccar ในขณะที่สมมุติเราถอนตั้งแต่ สามร้อย จนถึง สี่ร้อย เนี่ย เราจะโดน tax อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะที่สมมติเราถอนมาตั้งแต่ สี่ร้อย จนถึง ห้าร้อย เนี่ย คือตอนปัจจุบันระบบการถอนถอนได้มากสุดครั้งละ ห้าร้อย ccar นะครับ ก็คือถอนตั้งแต่ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย เนี่ย เราจะโดนค่าธรรมเนียมแค่ สามเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าสมมติเราถอนจนสุด max เนี่ย เราจะโดนแค่ทั้งหมด สิบห้า ccar นะครับ แปลว่าถ้าเกิดสมมุติเราจะถอนให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับ ในการถอน หกร้อยสามสิบ เนี่ย เราไม่สามารถถอนครบ เก้าสิบ วันแล้วเราถอนออกมาได้ทีเดียว ถ้าให้เราคุ้มค่ามากที่สุดเราจะต้องถอนที่ประมาณ สี่ร้อยหนึ่ง ccar หรืออาจจะเป็น ห้าร้อย ccar net ๆก็ได้นะครับ สมมุติเราถอนออกมา ห้าร้อย ccar ห้าร้อย ccar อ่า ถอน withdraw อ่ะ เขียนยังไงให้รู้เรื่องดิ withdraw ห้าร้อย ccar เราจะ เอ่อ ต้องเสีย เราจะได้ return กลับมาอยู่ที่ ห้าร้อย ห้าร้อย ccar ออกมาเลย แต่เราจะโดน fee ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ แปลว่า เราจะโดนค่า fee อยู่นี่ที่ สิบห้า เหรียญ ccar แปลว่าไอตัวเงินที่เหลือ คือเขาจะไม่ได้ตัดออกมาจากไอตัวเงินที่เราถอนออกมานะครับ แต่ว่ามันจะตัดออกจากในส่วนของเงินที่เหลืออยู่ในระบบนะครับ แปลว่าโอเค หลังจากที่เราถอนออกมาแล้วเนี่ย ในในตัว wallet ในเกมเราอ่ะ มันจะไม่ได้เหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ แต่มันจะโดนในส่วนของตัวค่าธรรมเนียมด้วย หรือก็คือโดนหักตัว สิบห้า ไป แปลว่าในกระเป๋าของเราเนี่ยจะเหลืออยู่อีก หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ถ้าเกิดเราเล่นต่อก็ไม่เป็นไร เราก็เล่นต่อจนครบ เก็บได้อีก ห้าร้อย ccar นะครับ แล้วก็ค่อยทำการถอนออกมา หรืออาจจะที่ สี่ร้อยหนึ่ง ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เนาะ แต่ถ้าเป็นในกรณีที่เพื่อนๆนะครับ ไม่ได้อยากจะทำการเล่นต่อแล้วเนาะ อยากจะโอเคเลิกเล่นครบ เก้าสิบ วัน ขายรถไปครั้งเดียวแล้วก็จบเลยเนี่ยนะครับ แปลว่า reward ทั้งหมดเนี่ยที่เราจะได้กลับมาเนี่ยก็คือทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ เราจะมีได้ไม่ได้มีในส่วนไอตัว ห้าร้อยห้าสิบ เหรียญที่เราจะทำการซื้อรถใหม่นะครับ แปลว่าในการถอนทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องถอนอยู่ประมาณ สาม ครั้งนะครับ ถ้าเกิดใครเนี่ยโชคดีได้ reward มากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยเป็น หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆอะไรเงี้ยนะ เราจะไม่ได้มีในส่วนของตัวการถอนค่าธรรมเนียมสูงเท่านี้นะครับ แต่เอาเป็นตีคร่าวๆก่อนละกันนะ ว่าถ้าที่เท่านี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ccar เนี่ย ในการถอนนะครับ เราจะต้องทำการถอนทั้งหมด สาม ครั้งเนาะ ครั้งแรกเนี่ยเราจะถอนแล้วเราจะเหลือเงินอยู่ที่ หกร้อยหกสิบห้า เหรียญ ccar นะครับ แล้วเราก็ถอนอีกครั้งหนึ่งที่ ห้าร้อย ccar นะครับ แปลว่าเราจะเหลืออยู่ในกระเป๋าเราอีก หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบ ccar นะครับ แล้วก็ในการถอนครั้งสุดท้ายเนี่ย เราจะต้องถอนประมาณ อ่า หนึ่งร้อยสามสิบ ccar นะครับ ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เราจะโดนค่าธรรมเนียมเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นในกรณีที่เราถอนเนี่ยไม่ถึง เอ่อ สามร้อย ccar นะครับ ตรงนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ก็แปลว่าในการถอน หนึ่งร้อยสามสิบ ccar เราจะโดนค่าธรรมเนียมอยู่ที่ อ่า สิบเก้าจุดห้า นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ เกือบๆเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบ พอดี เราก็จะเหลือเงินคาอยู่อีกที่ ศูนย์จุดห้า เหรียญ ccar นะครับ อันนั้นก็ไม่เป็นไร แปลว่าจำนวนเหรียญที่เราจะถอนได้ทั้งหมดเนี่ย สาม ครั้งนะครับ แปลว่า total นะครับ เท่า net เอา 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 ใช้คำว่า net profit แล้วกันนะ net profit ต่อ เก้าสิบ วันเนี่ย เราจะได้อยู่ที่ เอ่อ ห้าร้อย บวก ห้าร้อย บวก หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เราก็จะได้อยู่ที่ประมาณเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ ccar นะครับ ถ้วน ถ้าเป็นในกรณีที่ โอเค เล่นครั้งเดียวเราก็เลิกเล่นเลยนะ ถอนเหรียญขายออกมาหมดเลย ก็จะเป็นประมาณนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ก็ไม่ว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจทำการเล่นต่อนะครับ อ่ะ ในกรณีที่ซื้อรถแล้วเล่นต่อนะครับ ก็จะได้ หกร้อยสามสิบ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำการ เอ่อ เลิกเล่นเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ก็อาจจะมีการบวกลบคลาดเคลื่อนอะไรไปประมาณนี้นะครับ ก็ต้องลองเวทดู ลองประเมินความเสี่ยงกันดูนะครับ ว่าในการลงทุนเล่นเนี่ยคุ้มหรือเปล่านะครับ ในการลงเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัวค่าเงินเรทที่อาจจะมีอาการเพิ่มขึ้นนะครับ อ่า หนึ่ง ccar อาจจะมูลไปเลยก็ได้นะครับ หนึ่ง ccar หนึ่งร้อย บาทอะไรเงี้ย หรืออาจจะเหลือเป็น หนึ่ง ccar หนึ่ง บาทก็ได้ ก็จะอยู่ที่ การประเมินความเสี่ยงของเพื่อนๆว่าในการเล่นครบ สาม เดือนเนี่ยมันจะรายได้อยู่ประมาณนี้คุ้มไหมอะไรไหมนะครับ แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ในเรื่องของการเงื่อนไขการถอนเหรียญออกมานะครับ นอกเหนือจากในส่วนของตัว สิบห้า ccar แล้วเนี่ย มันก็จะมีเงื่อนไขในส่วนของการเป็นสมาชิกตัว cryptocity อีกนะครับ ก็คือตรงเนี้ย ในการถอนเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับ นอกจากที่เราจะถอนโดนค่า fee แล้วเนี่ย เราจะต้องมีการถือเหรียญในส่วนของเกมอื่นๆของเขาด้วยนะครับ โดยเงื่อนไขเนี่ยคือเราจะต้องมีตัวเหรียญพวกนี้เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยห้าสิบ ccar นะครับ ยี่สิบ cpan แล้วก็ ห้า cgaurd เนี่ยอยู่ในตัวกระเป๋า MetaMask ที่เราใช้ในการเชื่อมต่อการการเล่นเกมนะครับ เราถึงจะ สามารถถอนได้ก็คือไอ้ตรงเนี้ยมันถึงกลายเป็นติ๊กสีเขียวนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยมันก็จะเป็นติ๊กสีเทาๆ เราจะไม่สามารถทำการกด confirm ถอนได้นะครับ ก็แปลว่าในการก่อนที่จะทำการเริ่มถอนออกมาเนี่ย ก็อาจจะต้องมีการซื้อ swap ตัวเหรียญพวกนี้เอาไว้ก่อน ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มั่นใจในราคาเหรียญเนี่ยนะครับ ในการถอนหนึ่งครั้งปุ๊บเราเราก็สามารถทำการขายทิ้งออกไปได้เลยนะ แล้วในการถอนครั้งถัดไปเราก็ค่อยทำการ swap เหรียญกลับมาใหม่ แต่ตรงนั้นเราก็จะโดนในส่วนของค่าธรรมเนียมการ swap เหรียญการอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการอัปเดตนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันของตัวเกม Crypto City เอ่อ Crypto Car นะครับในกลุ่มของตัว Crypto City Metaverse เนี่ยว่าในปัจจุบันเขามีระบบการเปลี่ยนแปลงมาจากตัวคลิปล่าสุดที่ผมทำเนี่ยมากน้อยแค่ไหน อ่ามีเงื่อนไขในการสร้างรายได้ผลตอบแทนเป็นยังไงเปลี่ยนแปลงไปอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับใครที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับไปทำการคำนวณในการวิเคราะห์ความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยของตัวเองให้ดีๆก่อนนะครับว่าโอเคคุณรับได้หรือเปล่าหรืออะไรยังไงไหมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมทำการกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ผมจะคอยมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใครที่คิดเห็นอะไรยังไง เราสามารถพูดคุยกันในคอมเมนต์ใต้คลิปได้ตลอดเวลานะครับ ก็จะพยายามตอบคอมเมนต์ทุกอันนั่นแหละครับที่ผมสามารถตอบได้เนาะสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ